ก็สวัสดีทุกคนนะครับ เจอกันอีกแล้วนะครับในวันนี้นะครับ วันนี้นะครับผมจะมาแนะนำการทำนะครับรูปภาพนะครับให้เข้าไปอยู่ในข้อความนะครับ โดยใช้เครื่องมือที่ชื่อว่า Clipping Mask นะครับ ไม่เกิน 3 นาทีก็เป็นได้นะครับสำหรับคนที่กำลังหาอะไรที่ใหม่ๆอยู่นะครับ วิธีการทำนะครับก็คือให้ เรานะครับมีข้อความ ตรง หน้าเฟรมตรงนี้ก่อนนะครับ ผมก็จะไปที่ horizontal type tool นะครับ ตรงนี้หรือกดตัว T ก็ได้นะครับในคีย์บอร์ดนะครับ แล้วมาคลิกที่ พื้นที่ให้เราเขียนข้อความลงไปนะครับ Hello World คำนี้นะครับ ให้เราคลิกเครื่องมือ Move Tool 1 ครั้งนะครับ แล้วก็เลื่อนมาไว้อยู่ตรงกลางนะครับ วิธีการขยายข้อความนะครับ เรา จะใช้คีย์ลัดก็ได้นะครับ แต่ว่าผม จะสอนวิธีแบบ Original ดีกว่านะครับ โดยการไปที่คำว่า Edit นะครับ เลือกคำว่า Free Transform นะครับ จากนั้นมันจะมี จุดให้เราขยายใช่ไหม แล้วก็ขยายมันขึ้นมาครับ ตามความเหมาะสมเลยครับ อยากได้เท่าไหร่ก็เอาเท่านั้นเลยนะครับ เมื่อผมได้ตำแหน่งที่ต้องการแล้วนะครับ ผมก็กดเครื่องหมายถูกนะครับ แบบนี้นะครับ แล้วผมจะให้รูปภาพนะครับ เข้าไปอยู่ในข้อความของผมนะครับ ตอนนี้ผมได้เตรียมรูปภาพมาไว้หนึ่งรูปนะครับ ก็คือท้องฟ้านั่นเองนะครับ ให้เราคลิกที่เครื่องมือ Move Tool 1 ครั้งนะครับ แล้วก็คลิกซ้ายแช่ไว้นะครับ และลากไปใส่เฟรมของ ที่เราจะทำนะครับ จากนั้นก็ดึงเฟรมนะครับมาไว้ที่ตรงกลางนะครับ เอาเมาส์มาไว้ที่ตรงกลางนะครับ แล้วก็กดปล่อยนะครับ เราก็จะได้รูปภาพเข้ามาอยู่ในเฟรมนี้นะครับ จากนั้นให้เราขยายรูปภาพครับ โดยการไปที่ Edit นะครับ แล้วก็ ไปที่คำว่า Free Transform นะครับ จากนั้นก็ขยายให้มันเต็มๆหน้าจอไปเลยนะครับ แบบนี้นะครับ ถ้าได้ตำแหน่งที่เราต้องการแล้วนะครับ เราก็กดเครื่องหมายถูก1ครั้งนะครับ พอเราได้รูปภาพแล้วนะครับ เราจะเอารูปภาพเข้าไปใส่ที่ข้อความนะครับ เราจะใช้เครื่องมือที่ชื่อว่า Clipping Mask นะครับ โดยการไปที่ Layer ครับ ตรงนี้เขาเรียกว่า Layer นะครับ จากนั้นให้เรามองหา รูปภาพของเรานะครับ และคลิก1ครั้งครับ คลิกซ้าย1ครั้ง จากนั้นก็คลิกขวา นะครับ เลือก Create Clipping Mask ครับ เพียงเท่านี้นะครับ รูปภาพของเราก็เข้าไปอยู่ในข้อความเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าได้แบบนี้แล้วนะครับ ถ้าต้องการเซฟออกไปใช้นะครับ ผมจะไม่เอาพื้นหลังนะครับ ผมจะปิดตาไว้นะครับ หรือไม่ก็ลบไปเลยก็ได้นะครับ ผมจะเอาแค่ข้อความกับภาพพื้นหลังนะครับ แล้วผมก็จะเอาข้อความนี้นะครับ ไปใส่ที่อื่นๆ โดยที่ไม่มีพื้นหลังไปนะครับ ผมก็จะเอาพื้นหลังออกนะครับ จากนั้นก็ไปที่คำว่าไฟล์นะครับ แล้วก็ Save as นะครับ ตรงนี้นะครับ Save as type นะครับ เปลี่ยนเป็น PNG นะครับ เราจะได้ไฟล์โปร่งแสงขึ้นมานะครับ โดยไม่มีพื้นหลังนะครับผมจะเสียบไว้ที่หน้าจอนี่แหละนะฮะ แล้วก็กด Save นะครับ ทีนี้นะครับ เราก็ไปที่หน้าจอครับ ไปดูครับว่ามาหรือยัง นี่ครับ มาแล้ว เพียงเท่านี้เราก็จะได้ข้อความสวยๆนะครับ สามารถนำไปใช้ปรับในคลิปอื่นๆ หรือรูปภาพอื่นๆก็ได้นะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อติดตามคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ ขอขอบคุณครับ